PT Story เรื่องราว เรื่องเล่าเรามาคุยกัน
ไร้วี่แววกู้ภัยคนไทยมาช่วยเหลือ คนลาวบางกลุ่มคนก็หวังอยากให้คนไทยมาช่วยเหลือ แต่ว่าเหตุการณ์นี้เฮ็ดให้คนไทยสวนกลับคนลาวถึงกับเว้าบ่ออก คนไทยได้เว้าว่า ทำไมคนลาวไม่ไปเรียกหาพี่เวียดนามให้มาช่วยเหลือ ทำไมคนลาวถึงชอบเรียกหาแต่คนไทย ทั้งๆที่คนลาวเกลียดคนไทย แต่ทำไมเวลาคนลาวมีวิกฤตหรือว่าน้ำท่วม เรียกหาแต่กู้ภัยไทย อยากให้แต่คนไทยไปช่วยเหลือ พอเวลาพ้นวิกฤตได้ดีกินดีมีสุขแล้ว คนลาวก็ด่าไทยว่าเสือกมาทำไม คนลาวไม่ได้เชิญมา แล้วทำไมเวลานี้คนลาวถึงเรียกหาแต่คนไทย ไม่ไปหาพี่เวียดนาม
ครับขอต้อนรับเข้าสู่ PT Story เรื่องราวเรื่องเล่าเฮามาคุยกันนะครับมื้อนี้กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับกับ
PT Story เรื่องราว เรื่องเล่า เรามาคุยกัน
PT Story นะครับมีเรื่องราวเรื่องเล่ามื้อนี้พอดีตรงกับวันหยุดนะครับห่างหายไป 2-3 วันเนาะเนื่องจากติดภารกิจในช่วงประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับก็เลยมื้อนี้ตรงกับวันหยุดสุดสัปดาห์ครับตรงกับวันอาทิตย์พอดีไปเห็นคลิปหนึ่งนะครับของช่องบ่าวบอมบ้านนานะครับเกี่ยวกับเนื้อหาที่บอกว่าน้ำท่วมเวียงจันทน์รอบที่3กู้ภัยไทยช่วยด้วยนะครับเพิ่นว่ามานะครับเนาะทีนี้ก็มีเกริ่นโอ้ยาวนะครับในช่วงกลางๆก็เลยคลิปนี้น่าจะมีคำตอบนะครับก็เลยถือโอกาสมาจะเจอกับทาง FC ทุกท่านนะครับอ่ะเรามาเข้าสู่ประเด็นกันเลยดีกว่านะครับประเด็นหลากหลายประเด็นนะครับเกี่ยวกับดราม่าต่างๆที่ชาวไทยกู้ภัยไทยที่เคยไปช่วยเหลือบ่ว่าจะเป็นน้ำท่วมเมื่อปีกลายนะครับก็น่าจะอยู่ในช่วงสิงหาคมนะครับเนาะหรือว่าเขื่อนแตกที่อัตตปือก็ดีนะครับแล้วก็กรณีที่วิกฤตการเงิน 2540 หรือว่าวิกฤตต้มยำกุ้งครับก็เริ่มต้นเมื่อวันที่2กรกฎาคมปี 2540 ซึ่งเป็นวันที่ประเทศไทยประกาศลอยตัวค่าเงินบาท ลากาขอความช่วยเหลือทางการเงินกองทุนระหว่างประเทศก็คือ IMF นะครับประเทศลาวนะครับประเทศแรกที่ประเทศไทยเราจำไม่ลืมนั่นก็คือ ประกาศไม่รับเงินบาทไทยในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นแผล ลึกที่อยู่ในใจคนไทยนะครับเนาะก็ทำให้มีเพื่อนบ้านอย่างประเทศญี่ปุ่นเข้ามาช่วยเหลือ และทีนี้เรามาเบิ่งเกี่ยวกับ ครับเรามาดูเกี่ยวกับภัยพิบัติอุทกภัยย้อนรอยเมื่อปี 2561 นะครับเดือนกรกฎาคม ช่วงปลายเดือนนะครับ 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับก็มีเกี่ยวกับกู้ภัยนะครับไทยได้ลุยช่วยผู้ประสบภัยลาวหนีตายเขื่อนแตก บ่ว่าสิเป็นส่งใจช่วยลาวเจอวิกฤตเขื่อนแตกชาวบ้านผวาเขื่อนแตก นะครับระดมทีมช่วยเหลือลาวเขื่อนแตกมีมากมายนะครับใน YouTube ถ้าพี่น้องลาว ยังความจำดีนะครับสามารถเข้าไปย้อนดูนะครับรัฐบาลไทยก็เร่งส่งความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ลาวเหตุเขื่อนแตกนะครับก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมหนักในแขวงอัตตปือแขวงจำปาสักสปป.ลาวซึ่งเกิดจากการที่เขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยได้เกิดฮอยร้าวบริเวณสันเขื่อนเหตุให้มวลน้ำทะลักออกมาเป็นจำนวนหลวงหลายส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายนะครับประชาชน มากกว่าพันครอบครัวไร้ที่อยู่อาศัยนะครับเหตุให้ รวมถึงคนดังนะครับประเทศไทยผู้ใช้โซเชียลมีเดียในไทยรวมถึงคนดังและหน่วยงานต่างๆร่วมส่งกำลังใจผ่านข้อความและรูปภาพโดยตลอดวันที่ผ่านมา #PrayForLao เป็นหนึ่งของ แฮชแท็กที่ได้รับความนิยมสูงสุดบน Twitter ในไทย เกี่ยวกับประกาศบริจาคขอความร่วมมือช่วยเหลือพี่น้องลาวผู้ประสบภัยนะครับและก็รวมทั้งปีเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ2566ลาวก็ได้เผชิญกับอุทกภัยเถื่อใหญ่คือกันจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องนานกว่า6วันส่งผลเหตุให้พื้นที่กว่าครึ่งประเทศจมน้ำนะครับเกิดดินโคลนถล่มถนนหลายสาย ถูกตัดขาดทางการกระเร่งระดมกำลังทุกภาคส่วนให้การช่วยเหลือนะครับซึ่งก็รวมทั้ง ขอความร่วมมือจากกู้ภัยไทยได้เข้าไปสอยนำ แต่หลังจากเหตุการณ์จบลงก็ทำให้มีคนลาวบางคนบางรายดราม่าว่า เข้ามาช่วยทำไมไม่ได้เรียกร้องเพื่อประมาณนี้นะครับก็ทำให้ กู้ภัยนะครับพี่น้องกู้ภัยก็เสียกำลังใจนะครับแล้วโซเชียลมันไปเร็วเนาะพี่น้องเนาะทุกวันนี้พูดคิดทำอะไรด้วยอคตินะครับบางทีก็สะท้อนย้อนกลับเข้ามา เฮ็ดให้ปลาตัวเดียวเน่าหมดของ แม่นบ่พี่น้อง เนื่องจากในความคิดความอ่านของบุคคลผู้นั้นเต็มไปด้วยความอคติ บ่ว่าโทสาคติก็ดี โมหคติก็ดี โทสาคติก็อาจจะเป็นเพราะโกรธเกลียดเคียดชัง ตัดสินทุกอย่างไปตามความเกลียดชังโดยปราศจากเหตุผล ถูกความโกรธบังตาจนมืดบอด เฮ็ดให้ขาดการใคร่ครวญนะครับ โมหคติแปลว่าความลำเอียงเพราะความเขลา หมายถึงความว่าเป็นผู้ตัดสินต่างๆ ไปเพราะความไม่รู้นะครับ เอาอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของ บ่ศึกษาหาข้อมูลให้รอบด้าน อาจจะฟังความข้างเดียว บ่พิจารณาด้วยหลักการที่ถูกต้องตรงธรรม เว้าง่ายๆ ก็คือขาดความรู้องค์รวม เฮ็ดให้บ่มีความสามารถในการจำแนกอันใดถูกอันใดผิด จนทำลายความยุติธรรมเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ซุมื้อนี้โลกของเฮาหมุนไปด้วยข้อมูลข่าวสารต่างๆ มากมาย ทั้งด้านร้ายด้านดี ทั้งบวกทั้งลบนะครับ อยู่ที่ว่าเฮาสิเสพข้อมูลด้านใดนะครับ ก่อนที่สิเว้าหยังออกไปกะให้พยายามหาข้อมูลนะครับ โลกของเฮานี่เพิ่นนิยมชมชอบการบูชาปัญญา บ่แม่นว่าสิบูชาเรื่องอัตตาตัวตน คิดว่าเจ้าของถูกตลอด คำว่าอคตินี่เป็นคำที่เป็นด้านตรงกันข้ามกับคำว่าความยุติธรรม เป็นทางที่บ่ควรดำเนินไป เป็นทางทำลายความยุติธรรมทั้งปวงที่บ่ให้เกิดขึ้น เพราะเมื่อเฮามีอคติเมื่อใด การพิจารณาสิ่งต่างๆ ด้วยความเป็นกลางก็ย่อมหมดสภาพไปโดยปริยาย ก็เลยเฮ็ดให้เกิดกระแสดราม่าอยู่เทื่อแล้วเทื่อเล่า ซ่อยเหลือก็บอกว่ามาเพื่อหยัง เผือกทำไม พอบ่ซ่อยเหลือก็เรียกร้องหากู้ชีพกู้ภัย หรือว่าน้ำใจจากพี่น้องทางฝั่งไทยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกะพี่น้องบ้านเฮากะเบิ่งแยงซ่อยกันนะครับเนาะ คนอาจจะจำนวนน้อย แต่ถ้าบ่อยๆ เรื่อยๆ ก็อาจจะทำให้นี่แหละนะครับ พี่น้องทางฝั่งไทยของเฮา ครับ คลิปนี้ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องลาวที่เคยมีอคติกับคนไทยหลายๆ ท่าน หลายๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับ ให้พินิจพิเคราะห์ตึกตองซะก่อน ก่อนสิเว้าหยังนะครับเนาะ อย่าลืมว่าซุมื้อนี้เป็นยุคโซเชียลมีเดีย เจ้าเว้าหยัง เจ้าเฮ็ดหยัง ชั่วข้ามคืน ชั่วข้ามวัน เป็นกระแสต่อต้าน เป็นกระแสตีกลับนะครับ ผลลัพธ์ที่ตามมานะครับ ก็เป็นอันว่าได้บ่คุ้มเสียแน่นอนนะครับ ผลสุดท้ายท่านก็จะโดนตำหนินะครับ ปลาตัวเดียวเน่าหมดข้อง ท่านก็จะหาที่ยืนยากลำบาก เพราะว่าซุมื้อนี้สังคมโซเชียล ไม่ว่าท่านจะไปลี้อยู่ถ้ำใดอยู่แจใด มีคนค้นเจอท่านแน่นอน อย่างกรณีหลายๆ กรณีที่ผ่านมานะครับ ที่โจมตีคนไทย โจมตีประเทศไทย สุดท้ายท่านก็จะอยู่ลำบาก เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ด้วยรักและห่วงใยนะครับ ฮักแพงแบ่งปันสร้างสรรค์สามัคคี สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ จากคอมเมนต์ จากคลิปต้นคลิปที่นำมาฝากพี่น้องบ้านเฮาครับ น้ำท่วมเวียงจันทน์รอบ 3 แล้ว กู้ภัยไทย อยู่ไหนทำไมไม่ช่วยนะครับ จากช่องบ่าวบอมบ้านนานะครับ ก็ขออนุญาตนำมารีแอคชั่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง สำบายดี สวัสดีครับ
PT Story เรื่องราว เรื่องเล่า เรามาคุยกัน